พี่น้องเอ้ย อยู่ดีสบายทุกคน ป้าจะมาพัฒนาแต่เสียงอีสานปีนี้แหม มีแต่ผู้หน้าตาดีๆแต่พระเอกซุ่มยาบัดน่ะ
เอาไผล่ะ
พ่อใหญ่ชะลี
โอ้
สวัสดีค่ะ
ปาดไม่ใช่จืนตัวเนี่ย
จ้าสวดสิมาฮอด
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไปติดตมอยู่ทางเขาหุ่น
เอาเจ้าติดตมปานรถกุฏิอยู่เนี่ย
<laughs>
โอ้หนาปีนี้คือโพดเท่ล่ะ
โพดจังไดอ่ะ
เพราะว่ามันสลับเป่าหนึ่งบ่สุก
มันธรรมดาแล้วมันอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่ใช่นกเลี้ยงดี
อันเสียงอีสานนี่เขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
บ่
พระเอกก็มีแต่หนาไม่
เนี่ย
เออ
แม่นอยู่ดอกข่อยเบิ่งกันหนาไม่อยู่
คันอยู่บ้านนอกเขาเนี่ยล่ำเบิดขึ้นหอดแจ้งซุ่มนี่เป็นพระเอก
เอาซุมนี่ล่ำ สาธุเป็นยังบุญยังคุณในเถาะ
เนี่ยคือว่าจังสัน
อย่าเอาตะบักแพ้ไรล่ำข่อยขี้เดียดวะ
เอา เจ้าคือว่าแนวนี้
เอาข่อยว่าแนวนี้มันจะเป็นไร
ลูกแพ้นี่เขาพระเอกตลอดกาลนะ
ตลอดการกระซ้ำเขาบ่มักนิสัยล่ะก็บ่มักการหลอกกันละมันโหจะเป็นหยังข้อพึ่งอยู่จังงูเห่า
เอานั่นคือเอกลักษณ์เขา
ตา เอ้ยลักกะลักโพด
เพลงเสียงอีสานปีนี้มีแต่เพลงมวนๆ
เศร้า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 เว้า
คือว่าจังสัน
ข่อยได้ยินแต่ที่แรกฝุ่นข่อยไปยืนฟังข่อยข้าตมอยู่นั่น ร้องมาได้จังไดอีน้องแกละนั่น
นักร้องไฟ <coughs> นักร้องไฟยิ่งนักร้องไฟไส้มีแต่ผู้เสียงดีๆ
ก็นั่นละน้องแกละ
เพลงมวนๆ
น้องแกละสุพิตาออกมาร้องให้บ่เป็นตาฟัง
น้องวีแอมบ่ เป็นจังไหนจังว่ามวนๆเนี่ย
อุ้ยร้องมาได้จังไดผู้ให้ผ่านผ่านจังไดเพลงจะได้ดู
มองไหนเพลงไหน
เดาจังไดกะบ่หลุดเดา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 ดินจังไดกะบ่หลุด แม่นบ่เอา
อันนั้นเพลงผู้ยิ่งเนาะ มีแต่เพลงมวนๆมาว่าจีดาวท่องดาวไก่น้อย
นั่นล่ะ
เพลงพระเอกกระมวล
โดยเฉพาะคำมอดบาดนี่
คำมอด คำมอดเพลงมวนตัว
อย่าว่าต่อรอง
จังหวะดีจังหวะดี
รองย่ำใดก็ขนหัวลูกย่ำนั่น
โคราชสิ่งระเบิด
ฮัลละ
มามักมองใดเพลงใด
โดยเฉพาะเพลงวิ่งว่าวเพิ่น
เพลงวิ่งว่าว
พี่ชักน้องสาวพี่สาวน้องชักพี่ชักชักชักอยู่หันเศร้า จักมันวนมองใดทั้งชักทั้งสาวอยู่หัน
อุ้ยกระมวลหมองซักหมองสาวละ
เศร้าเศร้าเศร้าแม่นแท้บักคอยสร้างที่สุดออกมาลองให้เป็นตาสร้าง
ผู้ใด
บักแพ้หัวละล้านนั่น
โอ้เจ้าจะบอกจังสั้นผู้มักก็มีอยู่
โอ้ยไผนอเสียมามักหัวปอดมันอยู่หัน
มีหลายอยู่
ลองมาได้จังไหนฉันได้เดิน
อันแพ้ห้องเพลงไหนเนาะ
แพงชุดใหม่เพิ่นนี่ให้บ่เป็นตาฟัง
โอ้โหหัวงอกหยอกสาว
อันตุลุนตุลุนตุลุนนี่ล่ะ
ตุลุนตุลุนตุลุน
แพงเพิ่นออกมาลองที่แรกให้เป็นตาชีเดียดบัด
เพลงไหน
ฮะ แพงที่เพิ่นลองเนาะ
เพลงไหนเพลงไหน
คน ใจได้เจ้าไปของโอแม่เนื้อทองน้องมาคน ไอ
ว่า เจ้าคือร้องแนวนี้
จักแล้วข่อยได้ยินเขาร้องข่อยยืนฟังด้วยไกล
เขาบ่ได้ร้องว่าจังซี่นะ
โอ้ยหูข่อยเนี่ยบ่ได้หนวกกันแล้วกันล่ะ
พิจารณาบ่การฟังเดี๋ยวนี้
พิจารณาแล้วได้ยินคือเก่า
เอาเจ้าเข้าใจว่ายังไงก็
คน ใหญ่ใดเจ้าไปของโอแม่เนื้อทองน้องมาคน ไอ ยังไงเลยบ่ได้จอยยังได้ลอยน้องมาคน ไอ มีแต่กระเทยแล้วซื้อไปฟังอยู่หัน
เจ้าว่าเข้าใจเขาบ่ได้ว่าจังสั้นเขาบ่ได้ว่าจังสั้น
โพดชะแน
ซื้อเพ่งนี่ซื้อว่า สั่งคนคุยใหญ่
ฮะ
สั่งคนคุยใหญ่
เอาว่ามัน
โอ้
คนคุยใหญ่
สั่งคนคุยใหญ่เขาว่าน่ะ
คนคุยใหญ่ได้เจ้าไปครองโอแม่เนื้อทองน้องมาคนโอ้เนี่ย
คุยใหญ่
โอ้คุยใหญ่
เฮ้ย คนคุยใหญ่นี่คือหมายความว่าคนเว้าไหลอวดโอ้เจ้าของว่าดีว่าเด่นก็มูก็บ้านก็เมืองเพิ่น
แม่นอีหลีคนเฮามันมีหลาย
เว้ย หลายซ้ำหลายเว้า
มี อ้อย สัน โอ้ เศร้าเว้าเลี้ยง
เขาบอก
เว้าเลี้ยงพระเอกเนี่ย
พระเอก
ซุ่มนี่โอ้แน่
นะ
ซุ่มนี่ไอ้บ่ฉัน
เจ้าบังคักแต่ละบักแต่ละบักนี่มีแต่บักหนาทั้งดังคม
โอ้ยไปทั้งหลังดอกสัน
เอาขึ้นไปทั้งหลัง
ย่านหนามันทั้ง ให้เบิ่งคักๆในเขาไล่งานโตไปน่ะ
ยังบ่ทันแนะนำเจ้าของ
ก็เดี๋ยวสิถามให้ชื่อว่าจังไหนล่ะเพิ่น
ซื้อชาร์จครับขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกจักคนหนึ่งในเด้อครับผม
บ่าวชาร์จ
ชื่อจังไหนก็
ชาร์จครับ
ชาร์จ
พอดีละล่ะแม่เหลือขีดเดียวนึงเอาชาร์จให้จักบาทนะ ชาร์จได้ล่ะชาร์จ
ชาร์จจะนี่คือกอบก้นขึ้นมาอยู่เลย
เอาชาร์จเขากับชาร์จทั้งก้นนั่นตัว
โอ้ยหาบอกได้ถูก
เราบ่เคยเห็นที่ชาร์จแบต
มีหู้อยู่ติแม่
ป้าดมึงช่างเว้าแต่มึงจะเอาหู้น้อยหรือหู้ใหญ่
มันบ่ทันหลวมบ่รุ่น
ว้ายบ่หลวมง่ายได้รุ่น <laughs> ผู้สุดสีม่วงๆนี่ชื่อว่าจังไหนล่ะ
ถามเบิ่งที่ล่ะ
ชื่อว่าเท่นะครับเด้อ
เอา ยาย เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยชื่อมันเท่อยู่แต่ว่ากินมันคือบ่เท่แต่ละหือ
กินบ่เท่
อุ้ยบ่ใช่ดังกูนะชื่อเท่ครับ แล้วพ่นนี่ได้ชื่อว่าจังใดล่ะผู้หนาใหญ่ๆเนี่ย
ครับผมหนุ่มนนทวัฒน์ตัวยาย
คือข่อยตั้งใจมื้อนี้ว่าสิมาหาจ้างหมอลำซะเด้
จ้างที่จ้างเลยจ้างเลย
มันก็ต้องได้ฟังเสียงเขาก่อน
ฮะ
อยากฟังเสียงแต่ละคนนี่แม่ได้บ่
ได้เจ้าสิจ้างไปงานหยังล่ะ
ข่อยสิเฮ็ดบุญหาผัว
ทำบุญหาผัว
โอ้
เออคนเฮาตายจากก็ต้องทำบุญแจกข้าวหาเป็นธรรมดา
เอาผัวว่าท่านตายแล้วก็บ่มีผัวจักเถื่อ
เอา คือว่าทำบุญหาผัวสัน
ก็ทำบุญขึ้นมากก็หาเอาผัวมือนั่นโลดน่ะนะ
โอ้
ก็ได้ยินบ่เฮ็ดบุญหาเอาผัวนั่น
โอ้โอ้โอ้
ให้ฟังจากคนในดู
เอามักผู้ใดหนาใดเอาเลย
เนี่ยผู้หนาใหญ่ๆนี่ล่ะ
เอาหนาใหญ่อยู่ก่อน
ล่ำให้ฟังแน่
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
ท้องถิ่น ดินสยาม
ตบมือแม่พี่น้องอุดรอยู่ทางไหนล่ะ
เปิดปฐมดีงามเลิกใช้เรื่องรื่น
พูดแล้ว
คอยแฟนสดชื่นตลอดในค่ำคืนวันนี้มีความมวน เหลือบ่จักกี่ส่วนบรรดามวลพี่น้องฟังลำลองอยู่สนาม ทางกำฝ่ายหมอลำหัวใจขาดลันคาม ยามคนลุกฝูกันหนี มันบดีแนวใดบ่ถึกใจได้ทาน เสียงผู้ฟังเอิ้นตาล
เจ้าลำเดี๋ยวนี้
ไม่อย่างล่ะ
โอ้ยลำไปลำมาเป็นกระเทยซ้ำวันนี้แหม่
ผู้ใดว่าเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้
กูนี่ว่า
ตบแด
ไอ้พ่อใหญ่ชาลีแม่นคุ้มข่อยบอกเจ้าว่า อุ้ย
จะบ่เอาตี
เออบ่มากระเทยลำ
อีเท
เป็นอย่างนี้แย่
เขาว่ากูเป็นกระเทยน่ะ
เอาเขาคือวางสั้น
กูเครียดแล้วล่ะเข้าไปปลาเฮ้า
ไปใส่เดีย
ไปหากิน
ไปหากินข่างสังกะสีแมนบา
โอ้ยนั่น
น่าเสร็จแล้วผู้บ่าว
อ๋อ
มีบ่นอ
โอ้ย
ผู้บ่าวอยู่ข้างสังกะสี
ไปเขาไปหากินอยู่ข่างสังกะสีไปเอ็ดปะ
จะบ่มักกินกระเทยนี่
บ่มากระเทยลำ
โอ้กระเทยลำนี่ข่อยว่ามันอ่อนหวานดีเด้
โอ้ยเศร้าข่อยไปเห็นคันนึงเห็นเป็นตาขี้เดียด
เป็นยังไง
เพิ่นเล่นเป็นโตโกงผู้เด็กกระเทยหมอนั่น
กระเทยเล่นเป็นโตโกง
ตาตีมังกังผู้แล้วเพิ่นออกมายืนมาดแม่นกอดเอิกฉากนั้นเพิ่นด่ากันกับลูก
เออ อ๋อ
เพิ่นไล่ลูกออกจากบ้านเด้ อีลูกบ่มักดี อีลูกทรพี คนจะมึงมาสมควรจะมาเป็นลูกกู อีลูกบอกบท อีลูกสั่งสอนบ่จำว่าซั่นไปมึงหนีจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
ให้ลูกอ่ะ
ทีม กระเป๋าให้ลูกทวนโลด
ป้าดโต
พูดแล้วว่าแล้วกอดเดิกเบ๊ปากความเลย
มาดแม่นเต็มที่
ว่าถ้าโดนเขาไล่ขากันบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามมาอ้าวคนตีกัน <laughs> ว้ายละเบิ่งบ่ได้เลยบัด
ผู้ใดว่าอยู่เนี่ย
บักโตโกงนั่นนะ
อ๋อนี่พวกเป็นกระเทยหรอก
เอ้าจะให้มันกระเทยมาล่ำสู่ข่อยฟังเอาล่ำสู่แม่ฟังล่ะ
ครับ
แม่คันล่ำดีเดี๋ยวแม่สิจ้างตัว
อันยาย
ฮะ
ขั้นพระเอกล่ำมวนล่ำดีถือใจจะลืมแจกทิปแจกทิป
ว่ายากดอกข่อยให้แน่แน่นอนคันล่ำดีได้ให้ติบคันล่ำบ่ดีได้ให้ตับลง
อ๋อ
ฟัง พี่น้องตั้งใจฟัง
สวัสดีพี่น้องผู้มาเที่ยวในงาน
อย่าเฝ้าตบมืออย่าเฝ้าตบมือ
มันเป็นกันเลย
มันเป็นกระเทยอีกอย่าเฝ้า
ตามที่หลานไปลำมา หาบอนใดเทียมใด
นั่น
การที่หลานไปล่ำมาหาบ่ได้จะ
หาบนไหนเทียบได้
ว้ายเขาท่าตัวก่อนนี่แหม่
ก่อนลำมนตัวนี้
อุ้ยบ่คือดอกเว้ยบ่คือดอกบ่คือกระเทยดอก
ไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวแม่เบิ่งพิจารณาก่อนละ
ไม่ยังละยาย
เออนะ เอาไปเลย20 บาทนะ
โอ้แจกติ๊บ
ถ้าล่ำดีล่ำมวนข่อยจ่ายเต็ม
มีน้ำใจใสกวงการต้อนรับทั้งปวงดีล้นกว่าสุบอน
อุ้ยน้ำใจใส่กวงการตลาดทั้งปวงดีล้นก็ชุบอนนะจ๊ะ
แจกลงไป
เอาไปอีก50 บาท
โอ้คือแจกขึ้นนาแต่ว่า
อุ้ยอยู่น้ำข่อยโดนๆได้ฮอดรถปิกอัพ
เป็นตานาสะออนเจ้าภาพงามอีกด้วยสวยโคกว่าสุคน
เจ้าภาพงามอีกด้วยสวยโก้ก็จุก
เจ้าภาพงามอีกด้วย
เอา100 บาท
โอ้แบกลอยบุตร
ไว้เพิ่มไปเรื่อยๆตัว
อัดยายยาย
จ้า
ให้ข่อยรับน้ำเนี่ย
โอ้ยเศร้าแน่แต่เจ้าตดกับว่าเขาขี้อยู่
มีเงินทองมากล้นการใส่ใจว่าเคยหวง
มีเงินทองมากล้นการใช้จ่ายบ่เคยหวงว่าฉัน การใช้จ่ายบ่เคยหวงว่าฉัน
เอา เบิดแล้ว
ละยืมเนี่ย
ยืมไปยังเหรอเนี่ย
ยืมให้พระเอกนี่ละ เอา เป็นดี100นะ
จังเป็นดวงซาตาวาสนาสูงสัน
อุ้ยจังเป็นดวงซาตาวาสนาสูงสันก่อนล่ำมัน
ถือว่าดวงดี
ยืมอีกจักร้อยนี่ละ
อยู่แมงอีก
เป็น200เด้อให้เขานี่ละ
เอาให้พระเอกให้พระเอก
อัศจรรย์เอาให้เสียที่แต่ยายแก
โอ้ย่
ไม่อย่าง
พ่อใหญ่ชาลี
ไปบอกมายืม
เขาคือว่าจังสัน
ความจริงนี่เป็นสิ่งที่ไม่ตาย
บ่
เขาบอกความจริง
เอาแกก็บ่เป็นหยังดอกแม่นั่นแกอยุตะวะ มีไฟรู้เด้อ
มีไฟอยู่
บ่เป็นหยังดอกละ แม่แกก็บ่เป็นหยังแม่ก็ยังมีไฟคือเก่าหั่นล่ะ
แกก็มีไฟ
จ้า
เกิดหุ่นแม่ก็ว่าใด เทิงเท่าหมาบ่แดก
ยังไง ไม่ยังอ่ะ
มึงบ่ต้องมาบ่ายเงินกู
เอาคือบ่ให้เขา
กูอุตส่าห์อดอะนะอันว่าเป็นเฒ่าเป็นแก่แหละนะ ยังมาว่าหมาบ่แดกอีกนะ
เอาบ่ให้เขาดิ
เสียใจ
แล้วเงินยืมเขา200ดิ
กูไม่จ่าย
เอา
มีอะไรเอาเปล่า
เอาตัวมันนักเล็กไปเรื่อยเถอะเนี่ย
แล้วแต่มึงสิไปหาเอาใส่แล้วกูบ่อนซอดโอ๊ต
โอ้ตายตาย
บ่ฟังเตยบ่ยาย
โอ้
ฟังหมอลำบ่ได้น้ำใจกูแล้วมันยังมาด่ากูอีกอยู่นี่แม่
บ่ฟังเตยบ่
บ่มึงจะมาหาต่อยให้กูฟังกูขี้เดียดแล้ว
ยายยาย
อีหยัง
ขั้นไปจ้างมองอื่นไม่ได้จะกลับมาเด้อ
วางสั้นบ่มันเป็นแต่เบิ้งบ่ล่ะคณะสู
เจ้าจังเถอะเบิ้งนา
กูจะไปหามา
บ่ต้องห่วงดอกโอ้ตายตาย
ตายแล้วเนาะกูได้แก่เขาหาสของ
โอ้